อันนี้ก็คือเสื้อของอินกะออยนะคะ ชุดอย.33 นะคะ ลงหลายรอบแล้ว แต่ก็ตอบรับดีทุกๆรอบเลยนะคะ ใครเห็นใครก็ต้องชอบ แต่ว่าก็เชื่อว่าหลายคนมีแล้วนะคะ แต่บางคนที่ยังไม่มีหรือว่าอยากจะได้สีเพิ่มเติมวันนี้ก็มาอัปเดตสีกันเลยนะคะอย.33 เนี่ยต้องบอกว่าลูกไม้เขาสวยงามมากๆ ลายแบบลายเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ เป็นลายคล้ายๆดอกทานตะวันเนาะคุณเนาะมันสวยจริงๆนะ เป็นคอบัวยิ่งน่ารักไปกันใหญ่เลยคุณ แล้วก็เป็นกระดุมหน้าแบบนี้เลย สวมใส่ง่ายๆ สบายๆ ดูรายละเอียดของลายมันคือดูดีมากๆคุณ แล้วแขนก็จะเป็นแขนสามส่วนแบบนี้นะคะ เป็นแขนบานๆนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ เป็นทรงเข้ารูปเล็กน้อยด้านข้างก็ผ่าข้างให้ ด้านในเราซับในด้วยผ้าลินินไว้เรียบร้อยแล้ว คุณภาพของลูกไม้รุ่นนี้ต้องบอกว่าดีเลิศแล้วลายคือสวยมากๆ สีที่เรามาในรอบนี้ต้องมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ว่าเรามีสีอะไรบ้าง สีเหลืองแบบที่แม่ค้าใส่เลยคุณ อันนี้ก็สวยละมุนเหมือนกันนะคะ สีเหลืองสวยสดใสต้องบอกว่าสีเหลืองนี่คือสวยโดดเด่นดีกว่าไม่ใช่สวยละมุนนะคะ หรือว่าจะเป็นสีชมพูกลีบบัว สีนี้ก็สวยหวานละมุน อันนี้คือสวยหวานละมุนของแท้นะคะ สีฟ้าก็สดใสใส่แล้วดูดีดูเท่นะคะ สีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมากๆ หรือว่าจะเป็นสีขาวสีขาวก็ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ
สีสุดท้ายสีครีมค่ะคุณเป็นสีที่ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะสวยหวานละมุนเช่นกันนะคะ สีครีมนี่สวยมากเลย
ใครชอบสีอะไรเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลยส่วนไซส์เรานะคะของอินกะออยเนี่ยมีเบอร์มาให้แบบจุกๆเลยเริ่มตั้งแต่เบอร์ 38 40 42 44 46 48 50 52 54 เลยคุณ ราคาของเขาก็ยังคงเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,340 ถ้าใครเก็บไปทาง 1,390 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ เฉพาะเบอร์ 52 54 ก็คือต้องบอกว่าบวกไป 50 บาทเท่านั้นเองคุณ มันคุ้มมากเอาใจทุกไซส์ทุกเบอร์เลย เดี๋ยวยังไงคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้อ๋ออยากรู้ใช่ไหมว่าด้านหลังเป็นลูกไม้ไหมเดี๋ยวหันหลังให้ดูค่ะ นี่ เป็นลูกไม้ทั้งตัวทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถ้าใครชอบก็ดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้แหละ เดี๋ยววันนี้จะไปทานข้าวค่ะ มีนัดกับเพื่อน ใส่กับกางเกงก็เหมาะเห็นไหม ใส่กับผ้าถุงก็เลิศนะ ไปละอ่ะ ถ่ายรูปให้นิดนึง โอเคค่ะคุณ บ๊ายบาย